คนจะรวยอะไรก็ฉุดไม่อยู่ เดินหน้าหาเงินอย่างเดียว พ่อน้องนาริตะ น้องโตเกียว นี่คือคำพูดของ FC ที่มีต่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ และหลายๆ คนก็บอกว่าโตเกียวมิวสิคไปแสดงคอนเสิร์ตที่พัทยา โอ้โห แบบคนเยอะมาก เยอะจนไม่มีที่จะเดิน และทุกคนก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันบอกว่าสนุกมากๆ และที่สำคัญบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หล่อนิสัยดี และบางคนก็บอกว่า กระแสตลอดกาลค่ะ เจ้าของค่ายนิสัยดี ภาพพจน์งดงาม ไม่มีเรื่องด่างพร้อย คอยสนับสนุนเด็กๆ ในค่าย แค่นี้ก็ครองใจแม่ๆ FC แล้วค่ะ รู้เลยว่าคนรักโตเกียวมิวสิครักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขนาดไหนนะคะ บอกว่ากระแสที่คุณภาพไม่เคยดูถูกคนดู และนี่ก็คือคำพูดของ FC นะคะ และเขาก็บอกว่า ปังมากเลยค่ะ แฟนคลับเยอะมากๆ รักๆ โตเกียวสุดยอดเลยค่ะ แล้วก็คนที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ก็บอกว่าในร้านแน่นมาก แทบไม่มีที่จะเดิน FC บางคนก็บอกว่า ฉันแหละผู้ดูในไลฟ์สด โต๊ะเต็มเข้าไม่ถึง เสียใจอ่ะ แล้วก็ทำอีโมจิร้องไห้มาเลยนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่ากระแสจริงยอมรับเลยค่ะบอส ไม่แผ่วเลย ไปที่ไหนเจ้าภาพ ลูกค้า แฟนเพลง ต้อนรับอย่างหนาแน่น แบบนี้รักษามาตรฐานคุณภาพได้ดีมากๆ ขอชื่นชมนะคะ บางคนก็ยกนิ้วให้บอกว่ากระแสที่เกิดจากความรักและความศรัทธาในคุณภาพล้วนๆ ค่ะ ดังๆ ปังๆ ให้ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ และ FC ก็ได้ชมน้องยูริด้วยนะคะ บอกว่าลูกชายยูริทำได้ดีมาก คืนนี้สาวหน้าฮ้านกรี๊ดสนั่น ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ FC บอกว่าสุดยอดในการโชว์เพลง เอนเตอร์เทนหน้าเวที วันนี้บอสทำเต็มที่ทุกเพลง ออกร้องจากใจ มอบให้มิตรเพลงทุกคนสุดยอดจริงๆ ปรบมือให้เลยค่ะ FC ต่างก็บอกว่า ยิ่งดึกยิ่งคนแน่น เสียงกรี๊ด FC ม่วนหลาย FC ท่านนี้นะคะบอกว่าจะกระแสได้ยังไง นักร้องมีแต่คนคุณภาพ เสียงดี เอนเตอร์เทนเก่งสุด รูปร่างบุคลิกหน้าตา แต่งตัวดี ให้เกียรติคนดูทุกคน ไปดูที่อีสานลำเพลินวันนั้นบอกเลยว่าเก่งมาก เลิศมาก เล่นได้ทุกแนว เต็ม 10 ไม่หักเลยจ้า และก็มี FC จากแอฟริกานะคะ บอกว่านั่งดูไลฟ์สดตั้งแต่ขึ้นจนเต้ยลา ม่วนมันมากค่ะ FC ยังยืนยันนะคะ บอกว่าเป็นค่ายเพลงที่มีคุณภาพมากๆเลย ดูจากเด็กๆในค่ายสิ ปีเดียวซื้อบ้านซื้อรถกัน เหมือนไปเดินช็อปในห้างเลย ค่ายเพลงเขาดังเขาปังจริงๆ บางคนก็บอกว่ามีผู้บริหารเก่ง พัฒนาค่ายเพลงตลอด กระแสตอบรับดีค่ะ ยอมรับเลยค่ะว่าโตเกียวมิวสิคดังปังฉุดไม่อยู่จริงๆ เพราะมีผู้บริหารที่เก่งอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ